อุ้ย
โยโย่
น่าหลอกปิด
เอา
โอ้พันอีก แต่เดินมาวิ่งเลย
โอ้ยโดนแล้วโดนแล้ว โอ้ย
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 ไม่ต้องปิด ลอยมันเดี๋ยวก็หมด
ปลา
ไปลอยไป
ปลา
ว้าวว้าวว้าวรถคันนี้
มันกินเหยื่อเล็กไป
รถคันนี้ มันมัดวงนะ ได้
เหยื่อใหญ่ไม่กิน
บอกเลยมันเวียนเดียวก็โดน
กินเหยื่อเล็กกินตันชุดชุดชอบกัน อยู่ไหนเลยอยู่นี่
เบรกนักอยู่ไหม
อยู่
ถ้าเบรกนักปล่อยก็ได้ ที่ทันได้เปรียบ
นั่งลง
วิ่งอะ
ไม่เลยผมน้ำอ้วนนะไม่เอาขวดนะ
ปล่อยก็ได้
โอ้คันอ่อนนี่มันเล่นเหนื่อยพี่
มันไม่เข้าอ่ะมันนุ่มไปหมด
ไม่ต้องรีบซ้ายเหลือเฟือ ได้เหลือเลือไม่ต้องรีบ ใจเย็นใจเย็นได้เหลือเฟือ
เดี๋ยวมันงัดแล้วมันนิ่มไปหมดเลย เขาเรียกปิดคิวนะปิด
แล้ว ครับกลับมาได้เลย สายจะเวียนท้าย
เดินไปไกลตั้งเดินโดนไปนะเดินไปเรื่อง ตาอ้อมนี่ ตาวน
กินกว่าจ้อยมั้ง พ่ออยู่ไหน
พ่ออยู่เสาโดง มันมีสองอันเลย
อะไรอย่างนี้
สับขดงอไปเลย
ไหน
สับปูนางอหมด
ผมน้ำอ้วน โอ้ย
สูตรเดิมเลย
เรื่อยเลย